วันนี้เรามีหนังสือหนึ่งเล่มที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้ลองไปอ่านดูครับ Never Split the Difference จิตวิทยาต่อรอง จะต้องพูดและทำอะไรในการต่อรองที่แพ้ไม่ได้ โดยคุณผู้เขียนคริส วอตครับ อดีตนักเจรจาช่วยเหลือตัวประกันมือหนึ่งของ เอฟ บี ไอ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์วีเลิร์นที่ส่งมอบหนังสือเล่มนี้ มาให้เราได้หยิบยกขึ้นมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังกันด้วยนะครับ ประเด็นวันนี้ที่เราอยากจะมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ คือเทคนิคที่สามารถนำมาใช้จริงได้ในชีวิตประจำวันครับ เพราะชีวิตคือการเจรจาต่อรอง เทคนิคที่หนึ่งครับ น้ำเสียงที่นักเจรจาควรใช้ครับ มีด้วยกันอยู่สามแบบ หนึ่งครับ น้ำเสียงแบบดีเจวิทยุรอบดึก เลือกใช้เพื่อเน้นย้ำคำพูดของคู่เจรจา ปรับโทนเสียงให้ต่ำลง พูดช้าๆด้วยความสงบเยือกเย็น น้ำเสียงนี้เมื่อใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสม จะทำให้คุณดูมั่นใจและน่าไว้วางใจ โดยไม่กระตุ้นให้คู่เจรจารู้สึกต่อต้านครับ ข้อที่สองครับ น้ำเสียงเชิงบวก หรือร่าเริง ควรเป็นน้ำเสียงที่คุณใช้เป็นปกติ มันแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนง่ายๆ สบายๆ และเป็นมิตร รวมถึงมีทัศนคติแบบมองโลกในแง่ดี และกระตุ้นพลังบวกให้ผู้อื่น กุญแจสำคัญคือการผ่อนคลายและยิ้มขณะพูดครับ ข้อที่สามครับ น้ำเสียงออกคำสั่ง ควรใช้แค่นานๆครั้งเท่านั้นครับ ไม่อย่างนั้นจะก่อให้เกิดปัญหาและปฏิกิริยาต่อต้านครับ แล้วก็เทคนิคต่อมาครับ เทคนิคการเลียนแบบ เทคนิคการเลียนแบบนั้นได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ครับ แค่พูดทวนคำพูดสามคำสุดท้ายที่ฝ่ายตรงข้ามเพิ่งพูดออกมา หรือจะเป็นคำสำคัญสำคัญที่ผู้พูดพูดออกมา แล้วเราก็พูดตามใน หนึ่งถึงสาม คำที่สำคัญ คนเรากลัวสิ่งที่แตกต่างและถูกดึงดูดเข้าหาสิ่งที่คุ้นเคยครับ การเลียนแบบคือศาสตร์ของการบอกเป็นนัยถึงความเป็นพวกเดียวกัน ซึ่งช่วยให้เกิดความผูกพัน จงใช้เทคนิคการเลียนแบบเพื่อกระตุ้นให้คู่เจรจาเข้าอกเข้าใจและรู้สึกเชื่อมโยงกับคุณครับ ดึงเขาให้พูดต่อไปเรื่อยๆ ซื้อเวลาให้พวกเขาได้รวบรวมความคิดและกระตุ้นให้พวกเขาเผยไต๋ออกมา เทคนิคต่อมา วิธีเจรจาขอค่าตอบแทนเพิ่ม ผู้เขียนครับ แบ่งแนวทางนี้ออกเป็นสามขั้นตอนครับ ข้อแรกครับ ยืนหยัดในข้อเรียกร้องที่ไม่ใช่เรื่องเงินอย่างสุภาพ วิธีนี้ครับจะกระตุ้นความเข้าอกเข้าใจของเขา และทำให้ภาวะทางจิตใจของเขาเอื้อต่อการเจรจา ยิ่งคุณยืนหยัดในข้อเรียกร้องที่ไม่ใช่เรื่องเงินมากเท่าไหร่ อีกฝ่ายก็จะเสนอตัวเลือกอื่นๆให้คุณมากขึ้น แล้วถ้าคู่เจรจาไม่สามารถตอบสนองข้อเรียกร้องนั้นได้ เขาก็อาจจะชดเชยด้วยการเพิ่มค่าตอบแทนให้คุณ กรณีนี้ครับเคยเกิดขึ้นกับนักเรียนชาวฝรั่งเศสเชื้อสายอเมริกาคนหนึ่งครับ เธอร้องขอวันลาพักร้อนเพิ่มหนึ่งสัปดาห์พร้อมรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าอย่างไม่ย่อท้อ โดยบอกว่าเธอเป็นคนฝรั่งเศส และนั่นคือสิ่งที่คนฝรั่งเศสทำกัน แม้บริษัทจะไม่สามารถเพิ่มวันลาพักร้อนให้เธอได้ แต่เนื่องจากเธอร้องขอด้วยความสุภาพ และแสดงให้เห็นว่าคุณค่าของตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเพียงอย่างเดียว พวกเขาจึงเพิ่มค่าตอบแทนให้เธอเป็นการชดเชยครับ ต่อมาครับ ขอค่าตอบแทนเพิ่มโดยไม่ระบุตัววัดผลความสำเร็จ ก็เหมือนกำลังเล่นเกมรัสเซียนรูเล็ต ตอนที่คุณกำลังจะเจรจาขอค่าตอบแทนเพิ่มนะครับ อย่าลืมระบุตัววัดผลความสำเร็จสำหรับการขึ้นค่าตอบแทนด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับอาชีพการงานของคุณและช่วยลดภาระการงานให้กับหัวหน้าด้วยครับ ผู้คนย่อมเสี่ยงมากขึ้นครับ เพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียมากกว่า เพื่อให้ได้รับผลประโยชน์ ดังนั้นครับ อย่าลืมทำให้คู่เจรจารู้สึกว่าเขาต้องสูญเสียบางสิ่งไป หากไม่คว้าข้อเสนอของคุณเอาไว้คำว่ายุติธรรมครับ มีอิทธิพลทางอารมณ์ และผู้คนมักใช้คำนี้เพื่อทำให้คู่สนทนาปกป้องตัวเอง และยอมโอนอ่อนผ่อนตาม ดังนั้นเมื่อคู่เจรจาเอ่ยคำนี้ออกมา อย่าลดข้อเสนอของตัวเองเด็ดขาดครับ แต่ขอให้อีกฝ่ายอธิบายว่า คุณปฏิบัติกับเขาไม่ยุติธรรมอย่างไร เส้นตายที่ใกล้เข้ามาครับ จะกระตุ้นให้ผู้คนเร่งรัดกับกระบวนการเจรจา รวมถึงตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ซึ่งขัดกับผลประโยชน์ของตัวเอง เทคนิคต่อมาครับ อย่าใช้คำว่าทำไม อย่าถามคำถามที่ใช้คำว่าทำไม เว้นแต่เสียว่าคำตอบของอีกฝ่ายจะช่วยส่งเสริมเป้าหมายของคุณ คำว่าทำไมครับ มันฟังดูเหมือนกับการกล่าวหาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในภาษาใด เทคนิคต่อมาครับ จงทำตามกฎ เจ็ด สามสิบแปด ห้าสิบห้า โดยสังเกตน้ำเสียงและภาษากายของอีกฝ่ายครับ หากคำพูดและท่าทางของอีกฝ่ายไม่สอดคล้องกัน คุณก็จะรู้ได้ว่าคู่เจรจากำลังโกหกหรือรู้สึกไม่สบายใจกับข้อตกลง หากคุณอยากรู้ว่าคำตอบของอีกฝ่ายเป็นคำตอบตกลงที่แท้จริงหรือไม่ ให้ทดสอบด้วยกฎแห่งการย้ำสามครั้งครับ โดยใช้เทคนิคการถามคำถามหยั่งเชิง การกล่าวสรุป และการแปะป้ายเพื่อให้คู่เจรจายืนยันข้อตกลงอย่างน้อยสามครั้ง เพราะคนเราแสร้งทำเป็นเชื่อหรือโกหกซ้ำหลายๆครั้งได้ยากมากครับ เทคนิคต่อมาครับ พูดชื่อของตัวเอง เพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตจิตใจ การทำเช่นนี้อาจทำให้คุณได้ส่วนลดพิเศษสำหรับคุณโดยเฉพาะครับ อารมณ์ขันและความเป็นมนุษย์ คือวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้อีกฝ่ายผ่อนคลาย รวมถึงขจัดอุปสรรคที่ทำให้เจรจาติดขัด เทคนิคต่อมาครับ การเตรียมตัว เตรียมตัว แล้วก็เตรียมตัว เมื่อบรรยากาศการต่อรองราคาเริ่มกดดัน คุณจะได้ราคาที่ตัวเองต้องการ ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าเตรียมตัวมาดีแค่ไหน การเตรียมตัวจะช่วยให้คุณรับมือได้อย่างเหมาะสมเมื่อถึงเวลาต่อรองราคาจริงๆ จงเตรียมรับหมัดจากฝ่ายตรงข้ามครับ นักเจรจาผู้เก่งกาจมักเริ่มด้วยการเสนอราคาที่สูงหรือต่ำแบบสุดโต่งเพื่อทำให้คุณเสียจุดยืน ถ้าคุณไม่เตรียมรับมือ คุณก็จะยื่นข้อเสนอสูงสุดที่คุณยอมรับได้ โดยอิงจากตัวเลขดังกล่าวทันที ดังนั้นจงเตรียมกลวิธีในการหลีกเลี่ยงกับดักของอีกฝ่าย ที่หลอกล่อให้คุณประนีประนอม ยืนหยัดในจุดยืนของตัวเองครับ รวมถึงรู้วิธีที่จะรับหมัดจากอีกฝ่ายและสวนหมัดกลับโดยที่ไม่ดูเกรี้ยวกราดจนเกินไป จงจำไว้ครับว่าคู่เจรจาของคุณไม่ใช่ปัญหา สถานการณ์ต่างหากที่เป็นปัญหา เตรียมแผนการต่อรองแบบแอคเคอร์แมนครับ ก่อนเริ่มจากการต่อรองราคาคุณต้องมีแผนก่อน จงเตรียมข้อเสนอที่สูงหรือต่ำแบบสุดโต่ง คำถามหยั่งเชิง และข้อตกลงที่ชัดเจน จำไว้ว่าคุณต้องเสนอราคาที่ หกสิบห้า แปดสิบห้า เก้าสิบห้า และ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาเป้าหมายตามลำดับ และปิดท้ายด้วยตัวเลขที่ไม่ลงท้ายด้วยศูนย์ วิธีนี้จะทำให้คู่เจรจาเชื่อว่าเขากดดันคุณจนถึงที่สุด และช่วยให้คุณได้ราคาในแบบที่คุณต้องการครับ ข้อต่อมาครับ พูดคุยต่อหน้า การพบปะพูดคุยกับคู่เจรจาต่อหน้าครับ พูดคุยต่อหน้าเพียง สิบ นาที มักเผยข้อมูลของคู่เจรจาได้มากกว่าการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับอีกฝ่ายอยู่หลายวัน สังเกตการสื่อสารของอีกฝ่ายครับ ทั้งแบบที่ใช้คำพูดและไม่ใช้คำพูด โดยเฉพาะในระหว่างที่เขาไม่ได้ระวังตัว ซึ่งคือช่วงต้นและช่วงท้ายของการพูดคุย ผู้คนมักยอมโอนอ่อนผ่อนตามให้คนที่คล้ายคลึงกับตัวเอง ดังนั้นจงค้นหาสิ่งที่มอบแรงจูงใจให้อีกฝ่าย และแสดงให้เขาเห็นว่าคุณก็สนใจสิ่งนั้นเช่นกัน แล้วก็ให้ทบทวนทุกสิ่งที่คุณได้ยินจากคู่เจรจาครับ คุณอาจจะเก็บข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนตอนที่ฟังครั้งแรก ดังนั้นครับ จงตรวจสอบซ้ำอีกรอบ สำหรับใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากซื้อแบบมีส่วนลดก็กดที่ใต้ลิงก์ description นี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนครับ ขอบคุณครับ